นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ไม่มีแสงสว่างใดในโลกที่จะเทียบเท่ากับ ความรู้ทั่วถึง ใน อริยสัจสี่ หรือไม่มีแสงสว่างใดจะ เทียบเท่า ปัญญา นัตถิปัญญาสมาอาภา ตี
สาธุ
เอามือลง วันนี้วันที่สิบ สี่มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะที่อารามภิกษุณี นิโรธาราม นะ วันนี้เป็นวันแรกของ เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะคะ ที่เข้ามา อบรม ฝึกฝน กายวาจาใจ นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า กายที่บุคคล ไม่ฝึกฝน ไม่คุ้มครองไม่รักษา ไม่สำรวมระวังดีแล้ว ย่อมนำทุกข์หนักมาให้ ส่วนกายที่บุคคลฝึกฝนดีคุ้มครองดีรักษาดี สำรวมระวังดีแล้วย่อมนำสุขมากมาให้ ใจที่บุคคลไม่ฝึกฝนไม่คุ้มครองไม่รักษาไม่สำรวมระวังดีแล้ว ย่อมนำทุกข์หนักมาให้ ส่วนใจที่บุคคลฝึกฝนดีคุ้มครองดีรักษาดี สำรวมระวังดีแล้ว ย่อมนำสุขมากมาให้ พวกเราทั้งหลายมาที่นี่ก็เพื่อที่จะ มาฝึก นะคะ ภายในเวลาไม่กี่วันเนี่ยนะเราจะมาฝึก พอเราได้หลักแล้วเราก็จะได้ไปฝึกต่อ ที่บ้าน แต่ให้รู้ไว้ว่าต้องฝึก ดังพระพุทธพจน์ ที่กล่าวมาเมื่อตะกี้นี้ว่าถ้าไม่ฝึก มันจะนำทุกข์หนักมาให้ แต่ถ้าฝึกเนี่ยจะนำสุขมากมาให้ ขอถามพวกเราว่า พวกเราเคยเห็น ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนชรา ที่งอแง เอาแต่ใจตัวเอง โกรธง่าย มีไหมคะ เราอยู่ด้วยเรามีความสุขไหม ไม่ คำถามว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้น ก็ตอบว่าเพราะเขาไม่ได้ฝึก เขาไม่ได้ฝึก เขาถูกตามใจ แต่เมื่อ มีการฝึก ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง พวกเราเคยเห็นไหม เด็กบางคน ผู้ใหญ่บางคน ผู้สูงอายุบางคนเนี่ย ดูแล้วน่าเลื่อมใส เพราะเป็นคนเกรงใจคน เป็นคนมีมารยาท เป็นคนรู้อะไรควรทำไม่ควรทำ ซึ่งเรา เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเราก็สบายใจ มีไหมคะ มีนะฮะนี่คือบุคคลสองประเภทง่ายๆ กลุ่มหนึ่งไม่ได้ฝึก เราอยู่ด้วยเราก็ทุกข์ ตัวเขาก็ทุกข์ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยฝึกมาดีเนี่ย เราอยู่ด้วยเราก็สบายใจ ตัวเขาก็มีความสุข นะเพราะฉะนั้นการฝึกเป็นเรื่องสำคัญเนาะ หลักธรรมของชาวบ้าน มีสามข้อเอง คือทานศีลภาวนาใช่ไหม พวกเราเคยได้ยินไหมคะ โอ้ได้ยินบ่อยมาก จริงไหม แต่พวกเราได้ทำหรือเปล่า เนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เราต้องมาใส่ใจ พวกเราอยากจะฟังไปโดยลำดับไหม อยากจะฟังไหมว่าการให้ทานมันดียังไง อยากไหมคะ อยากนะ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยอาจารย์ก็ได้พูดเกริ่นไปบ้างแล้วว่า คาถาที่หนึ่งอะไรคะ
ให้แล้วได้แน่นอน แต่อาจจะช้าหรือเร็ว
เอาใหม่ท่องเอง อ้าวคาถาที่สอง
จิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอา
อืม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ ให้แล้วได้แน่นอนแต่อาจจะช้าหรือเร็วนะคะ เรามาดูตัวอย่างชีวิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้ไหมคะ โอ้ให้อย่างมโหฬารเลย แล้วที่สุดพระพุทธเจ้ารวยที่สุดในโลก รวยมาก เวลาผ่านไป สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย ใครมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ยัง มีที่ดินให้อีก สังเกตดูไหม พระภิกษุบวชใหม่รุ่นหลังๆเนี่ย ชาวบ้านก็ยังไปถวายที่ดินให้อีกนะ ทั้งทั้งที่วัดร้างเยอะแยะ แต่ก็ยังมีชาวบ้านเอาที่ดินไปถวายให้เป็นวัด ไม่ได้เป็นวัดก็เอาไปสำนักสงฆ์ก่อน เดี๋ยวนี้มีสำนักสงฆ์มาก นะคะ นี่แสดงว่าพุทธเจ้าเป็นแลนด์ลอร์ด เขาเรียกเป็นราชาที่ดิน นะคะ จะใครที่รวยที่สุดในโลกที่พวกเรา เห็นเขาขึ้นกินเนสบุ๊กเขียนอะไรพวกนี้นะ บุคคลเหล่านี้ไม่สามารถมาซื้อที่ดินได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยจริงไหม แต่ผลปรากฏว่าวัดมีทุกจังหวัดไหมคะ ทุกอำเภอไหมคะ ทุกตำบลไหมคะ และเกือบทุกหมู่บ้าน แล้วทุกวัดเป็นของเจ้าอาวาสหรือเป็นของพระพุทธเจ้า นั่นนะ ที่เป็นคดีทุกวันนี้เอาไปได้ไหมเนี่ย เขาก็แย่งคืนใช่ไหมคะตอนแรกซื้อเป็นชื่อตัวเอง เขาก็บ่ได้บ่ได้ปลาชิกเด้อ เอาคืนมาเนี่ยก็ต้องคืน สู้คดีตั้งเจ็ดปี แต่เห็นว่าเอ๊ะสู้ไม่ได้ละ เอาโอเคคืนให้วัด นะฮะเอาไม่ได้เพราะไม่ใช่ของคุณ แต่สมมติสมมติว่าได้สมมติเขา แย่งจนได้สมมตินะ พอเขาตายก็ต้องเปลี่ยนอีกไหมคะ อ่ะก็ญาติเขาก็มาเอาไปอีกเห็นไหมฮะ แต่สำหรับพระพุทธเจ้านะฮะ ที่ดินทุกวัดเป็นของพระพุทธเจ้า แล้วใหม่ๆก็ยังถวายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก วันดีคืนดีลูกศิษย์ ไม่มี ลูกศิษย์สึกไปหมดก็เป็นวัดร้าง นะร้างไปร้างมาชาวบ้านก็เข้าไปแย่ง ไปอยู่ เห็นไหมสังเกตไหมมีบ้านคนอยู่แล้วก็มีเจดีย์เนี่ยในเชียงใหม่นี่เยอะเลยนะอะไรกัน ทำไมบ้านคุณมาติดเจดีย์อย่างนี้ นี่แสดงมันแย่งที่วัดใช่ไหม แต่ก็อยู่กันไป พุทธเจ้าบอกไม่เป็นไรเอาไปเถอะ ที่ดินฉันเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยเยอะมาก รวยทั้งที่ดินรวยทั้งเงินทองเข้าของรวยไปหมดไมโครโฟนเนี่ย เป็นของอาจารย์หรือเป็นของพระพุทธเจ้าเนี่ย ของพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเป็นของใครคะ ของพระเจ้า รัชกาลที่ห้านี่มีอนุสาวรีย์เยอะไหม เยอะแต่เยอะเท่าพุทธเจ้าไหมคะ อนุสาวรีย์พุทธเจ้ามีทุกขนาดไหมคะ โอ้โหเป็นอนุสาวรีย์ที่อัศจรรย์มีอันเล็กๆห้อยคอเนี่ยนะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลก อ่าทีนี้ ที่พระพุทธเจ้ารวยก็เพราะพระพุทธเจ้าให้มานะให้ให้แบบ อ่าวันนี้จะให้พวกเรามีความรู้ระหว่างทาน กับจาคะ ว่าเหมือนกันไหม ทานแปลว่าให้จาคะแปลว่าสละ เอา
ทานแปลว่าให้ จาคะแปลว่าสละ
คำว่าให้มันต้องมีการ ให้แล้วก็ต้องมีคนมา รับ แต่การสละไม่ต้องคำนึงถึงคนมารับ แล้วเราให้เหมือนเราทิ้งเลย ทิ้งเลย นะคะ สละคือการ เห็นว่าเราไม่ต้องการแล้ว เข้าใจไหมแต่ให้นี่เรายังต้องการใช่ไหม ให้ต้องการอะไรคะ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแน่แสดงว่าเราให้เราอยากให้เขา รักเราเออ ไม่ถึงกับรักแต่ก็ให้มองด้วยดูดีอ่ะนึกออกไหม แต่ถ้าสละนี่คือ ถือว่าสิ่งนั้น เกินจำเป็น ไม่จำเป็น หรือ เกะกะ อะไรอย่างเงี้ยเราไปไปเนี่ยนะฮะ หรือ มันไม่ดี สิ่งใดไม่ดีเราก็จะทิ้งจริงไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นโทสะโลภะโมหะพวกนี้ดีหรือไม่ดี จะทิ้งหรือก็จะเก็บไว้ อ่าบางคนทำไมเอาความโกรธมาคิดต่อล่ะ เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ แขกนึกออกไหมมันเป็นแค่แขกที่จรมา ความไม่รู้เนี่ยก็เลยเอามานอนก่ายหน้าผาก คิดต่ออีก ในความไม่รู้นี่น่ากลัวไหมคะ ฟังธรรมเสร็จเรารู้หรือยัง รู้แล้วฝึกดีหรือยังล่ะ เนี่ยถ้าฝึกไม่ดีก็รู้นะว่าไม่ดีแต่ก็ยัง ยังก่ายสองข้างเลยเนี่ยนะว่า ยังคิดอยู่เพราะฉะนั้นการฝึกก็เป็นเรื่องสำคัญ รู้แล้วก็ฝึก นะคะ เอานะดูนะเราสละอะไรบ้างราคะโทสะโมหะเราควรสละไหมคะ อย่างยิ่งไหมคะ ทิ้งให้เร็วที่สุด และถ้าเราทิ้งเร็วเท่าไหร่เราก็พ้นทุกข์เร็วเท่านั้นจริงไหมคะ อ่าต่อไปนี้ชาวสรรพากรจะเป็นคนหน้าตาเบิกบานผ่องใส เพราะว่าไม่ยอมรับแขกชั่วๆสละ เนี่ยดูนะ นี่คือห้องหัวใจของเรา แล้วก็มีแขกมาขอเช่า ก็มีแขกโทสะเดินทางปึงปึงปึงมาขอเช่า กับแขกเมตตามาขอเช่าเราจะรับแขกไหนคะ อ่าเราจะให้แขกเมตตามาเช่าใช่ไหมคะ แต่มันมาไม่ทัน โทสะมาไวมา สติมาก่อน ปฏิเสธไหมคะ แล้วจะเสียดายค่าเช่าไหม เราจะให้โทสะมาเช่าแล้วมีรายได้สองบาท แต่เมตตามาเช่าเนี่ยเขาให้เราสามหมื่นเอาไหนดีอะ เอาเมตตาดีกว่าแต่โทสะมันมาไว เป็นไงคะสติมาสติต้องสละไหมคะ อ๋อ ไม่ว่าง อ่ามีคนเช่าแล้ว แล้วก็รีบคุณเมตตามาเร็วๆแล้วก็ให้คุณเมตตามาเช่าแทน แต่คุณเมตตาเขามาแล้วเขาก็กลับไหมคะ เข้ามาดูแล้วเขาบอก ไม่ค่อยน่าอยู่ กลับ มันเป็นธรรมชาติของเขาฮะเมตตาหนึ่งตาย สติต้องมีหน้าที่เรียกเมตตาสองมาอีกเข้าใจไหมคุณเมตตาสองมาเร็วๆไม่งั้นเดี๋ยวโทสะมา เมตตาสองมาก็ตายอีก เมตตาสามอย่างเงี้ยนี่คือหน้าที่ของสติ ที่จะต้องให้ความดีเกิดขึ้นที่ใจ บ่อยๆเท่านั้น นี่สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นที่ใจเราบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆภาษาบาลีเขาเรียกอะไร เรียกภาวนา เรียกว่าอะไรคะเมตตาภาวนาอย่างเงี้ยก็คือเมตตาเกิด
บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อย
เข้าใจยัง เรามานี่เราจะมาเรามาที่นี่เราจะมา
ภาวนา
เออ แม่นบ่แม่น
แม่น
อุตส่าห์เนี่ยเนาะ ทุกคนก็มีห้องนอนมีห้องแอร์มีอะไรสะดวก แต่เรายอมสละมานอนเบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่เนี่ย ห้องน้ำก็ไม่พอใช้อะไรเนี่ยแต่ทั้งหมดเพราะเราต้องการมา ภาวนาคือต้องการให้เกิด
ภาวนา
สิ่งดีๆขึ้นที่ใจเราบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้ว ราคะโทสะโมหะเลยถูกสละไป ไม่รับค่ะ คือเขาจะมาเช่ามาอ๋อไม่ไม่สละสละ บางทีโทสะบางทีโลภะเข้ามาเขาบอกรายได้ดีนะคะโลภะนี่เช่าแพงนะคะ โลภะนี่เขาจะเช่าเดือนละเป็นหมื่นเลยแต่เอาไม่เอา ที่ผ่านมาเราเอาไหม อ่ะเราชอบโลภะแต่พอไม่ได้ดังใจก็โทสะอย่างเงี้ย นะคะต่อไปนี้ให้ จาคะสละโลภะโทสะโมหะออกไปนะ ทีนี้การสละโมหะเนี่ยคือความไม่รู้จริง เราจะต้องเอาความรู้จริงมาใส่เท่านั้น ไม่งั้นเขาก็มาอยู่เนืองๆพอเห็นห้องว่างอยู่เขาก็จะมาเช่า นะคะ นอกจากจะสละราคะโทสะโมหะแล้วเราควรสละทุกข์หรือเก็บทุกข์ไว้ ควรสละ อะไรมั่งที่มันทุกข์ อ่าใครตอบอาจารย์ได้ว่า เออเนาะ อะไรบ้างที่มันทุกข์ อ้าวใครตอบ ไม่ได้ ยกมือซะดีๆ แต่ถ้าใครบอกว่าได้เนี่ยนะฮะอ๋อหนูตอบได้ไม่ต้องยกมือนะ ทุกข์คืออะไรบ้างตอบมาหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ถ้ามั่นใจว่าตอบได้นะ มั่นใจว่าตอบได้ไม่ต้องยกมือนะ แต่ถ้าตอบเออเนาะ จะบอกอาจารย์ยังไงดีเนี่ยว่าทุกข์มีอะไรบ้างเนี่ยตอบมาได้บ่เฮ้ยเนี่ยนะ ถ้าใครตอบไม่ได้ยกมือขึ้น ใครตอบไม่ได้ว่าทุกข์คืออะไรบ้างยกมือขึ้น สูงสูง อืม งงอยู่นะเอ้ยยกมือว่าเกิดอะไรบ้าง เนี่ยสมาธิในการฟังไม่ค่อยดีเฮ้ยถ้ายุกแล้วมันเป็นยังไงฮะ เอาตั้งใจฟังพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ฮะตาเป็นทุกข์ หูเป็นทุกข์ จมูกเป็นทุกข์ ลิ้นเป็นทุกข์ กายเป็นทุกข์ ใจเป็นทุกข์หกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ อืม มันทุกข์ไงอาจารย์หนูยังไม่เจ็บตาเลย คำว่าทุกข์ไม่ต้องหมายถึงเจ็บ แต่ทุกข์หมายถึงลำบากอยู่ลำบาก อยู่ยาก ให้อยู่อย่างเดิมยากอยู่ไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าทุกข์ นั่งนานๆอยู่ได้ไหมหรือว่าอยู่ยาก อ่าเนี่ยนั่งนานๆอยู่ยากเขาเรียกว่านั่งนานๆก็เป็นทุกข์อยู่ยาก และที่สุดให้นั่งอย่างเงี้ยทั้งคืนได้หรือไม่ได้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ขอกลับไปนอน ก็แสดงว่าการนั่งเนี่ยที่สุดมันก็นั่งไม่ได้ ก็เรียกว่ามันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์นี่แปลว่ามันเป็นอยู่ไม่ได้ เข้าใจไหมคะเอาไหนพูดซิทุกข์แปลเถอะแปลว่าอะไรนะคะ
เป็นอยู่ไม่ได้
มันเป็นอยู่ไม่ได้ถ้ามันเป็นอยู่ไม่ได้แสดงว่ามันเป็นทุกข์ละ เช่น ทำไมเธอไม่เป็นอยู่กับเมียคนนั้นล่ะ โอ้ เป็นอยู่ยาก มันทำไมอ่ะ มันเล่นการพนันมันกินเหล้ามันเจ้าชู้มันอยู่ยาก เนี่ยเราร่วมอะไรกับเขาละ ทุกข์ ถูกไหม เอาแล้วทำไมไม่อยู่ต่อโอ้เป็นอยู่บ่ได้แล้ว มันเอามีดไล่ฟันเนี่ยโอ้โหนี่ทุกข์มาก เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เป็นอยู่ไม่ได้แสดงว่ามันทุกข์แต่คำว่าทุกข์เป็นภาษาบาลี เราคนไทยพูดทับศัพท์ เราเลยไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นอยู่ยากสิ่งใดที่เป็นอยู่ไม่ได้สิ่งนั้นเป็น ทุกข์ ตอนเราเป็นเด็ก อายุหนึ่งเดือน ตาเราเหมือนอย่างนี้ปัจจุบันไหมหรือตาเราเป็นตาเล็กๆเล็กๆใช่ไหมแล้วก็บ้องแบ้วมากเลยนะฮะ แล้วมันก็เป็นตาแก่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโตขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นจนกระทั่งเป็นตาเราวันเนี้ยอย่างของอาจารย์เนี่ยจะหกสิบสามเนี่ยเป็นตาแก่ๆมอนๆใกล้ตายอย่างเงี้ยนะถ้าถามไปสัมภาษณ์ตานะ คุณตาทำไมตาถึงเป็นอย่างนี้ตาเขาก็บอกก็มันเป็นตุก เป็นอยู่ยากเป็นอยู่บ่ได้จะคือเป็นอยู่อย่างเก่าบ่ได้ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ เข้าใจหรือยังคำว่าตาเป็นทุกข์ไม่ได้แปลว่าตาเจ็บ แต่ตาเป็นทุกข์แปลว่าตาเนี่ยเป็นอยู่อย่างเก่ายากมากไม่ได้ที่สุดต้องเปลี่ยนเปลี่ยน แล้วที่สุดต้องเป็นตา คนป่วยนะต้องป่วยและที่สุดต้องเป็นตาศพ ตาย พอมันตายเสร็จแล้วก็บอกโอเคงั้นจบตรงนี้ แค่ตายพอนะ อยู่อย่างนี้ไปเลยมันบอกมาได้เน่า เข้าใจไหมต้องเน่าเละตุ้มเป๊ะ หรือเอาไปเผา สรุปตาเลยไม่มี เพราะนั้นตาอย่างเดียวเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง ตาอย่างเดียวเป็นสุขสบายอยู่ง่ายมากหรือเป็นทุกข์ อยู่ยากใช่ไหม และตาอย่างเดียวเป็นเราได้ไหม เอาก็ตาก็เป็นตากับอาจารย์ตาจะมาเป็นเราได้ยังไง และตาเป็นของเราได้ไหม ไม่ได้ ตาเป็นคนอื่นได้ไหม ที่สุดก็เผาทิ้งไปสรุปแล้วตาเป็นอัตตาหรือไม่เป็นอัตตา
ไม่เป็นอัตตา
ไม่เป็นใครเลยไม่เป็นคนไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นหมาไม่เป็นแมวไม่เป็นนกไม่เป็นไก่ตาก็เป็นตาซึ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่เป็นบุคคล จริงไม่จริง อ่าเนี่ยพวกเรารู้ไหม พอเราเห็นอย่างนี้ฮะ เราจะเริ่มเอาตาเนี่ยมาฝึกฝนมาคุ้มครองมารักษามาสำรวมระวัง จะนำสุขมากมาให้ เพราะเราเริ่มเห็นตาตาไม่ใช่ของฉัน ตาไม่ได้เป็นฉัน ฉันก็ไม่ได้เป็นตา และตานู่นก็ไม่ใช่บุคคล แต่ตาที่ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้คุ้มครองไม่ได้รักษาไม่ได้สำรวมระวังนำทุกข์หนักมาให้จริงไม่จริง ตาพวกเรานี่ฝึกมาดียัง ไม่ดีเลยดูดะเลยใช่ไหม ตาไม่ดีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฝึกมาดีเนี่ยเป็นตาที่ชอบดูสอดรู้สอดเห็นมากเลย ดูดะ อินเทอร์เน็ต Google หาดูดูสอดแทรกลึกไปรู้หมดอะไรอยู่ตรงไหนดูดูจนหัวใจเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะแล้วก็เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นดูจนดึกจนดื่นดูจนแสบหูแสบตา ดูจนจอตาล่มดูจนป่วยดูจน บางคนตายคาคอมไปเลย เพราะ เพราะไม่รู้จักตา แต่นักบวชเนี่ยเขาฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วเขาฟังว่าตาไม่เที่ยงตาเป็นทุกข์ตาไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นใครฮะ ต้องเอาตามาฝึกเอาฝึกตาได้ไงฝึกด้วย ศีลสมาธิปัญญา นะเขาก็เอามาฝึกพอเขามาฝึกเขาก็ สบายตาขึ้นเยอะเลย ห้ามดูหนังห้ามดูทีวี ห้ามดูนิยายห้ามอ่านหนังสือเริงรมห้ามอะไรเงี้ยโอ้สบาย ตาโล่งเลยไม่ไม่มีภาระ ต้องอ่านอะไรไร้สาระพวกนี้ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันเป็นทุกข์ไหมคะ
เป็นทุกข์ค่ะ
เที่ยงหรือไม่เที่ยงคะ
ไม่เที่ยงค่ะ
เป็นอยู่ได้หรือเป็นอยู่ไม่ได้คะ
เป็นอยู่ไม่ได้ค่ะ
แล้วมันเป็นคนหรือเป็นบุคคลเป็นอัตตาเป็นใครได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เมื่อมันไม่เป็น ก็เอามันมาฝึกฝนเอาเอามันมาทำไมคะ
ฝึกฝน
ให้ดี เอามาให้ฝึกฝนให้ดี
คุ้มครองให้ดี รักษาให้ดี สำรวมระวังให้ดี
จะนำ
สุขมากมาให้
เข้าใจหรือยังเพราะนั้นสี่วันที่เหลือเนี่ยที่เราจะอยู่วัดเนี่ย จงตั้งใจที่จะ ฝึกฝนคุ้มครองรักษาสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจดีไหมคะ อย่าทำตัวเหมือนเดิม อย่าทำตัวเหมือนตอนอยู่บ้านอย่างงองแงอย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าเป็นคนไม่มีมารยาทอย่าเป็นคน เจ้าอารมณ์อะไรเงี้ยไม่เอาต้องเอามันมาฝึก นะคะเพราะเรามานี่ไม่มีใครบังคับมาใช่ไหมคะ สมัครมาใช่ไหมคะ อาจารย์ดีใจมากที่พวกเรามาด้วยความสมัครใจ เพราะการสอนบุคคลที่ ตั้งใจจะมาฝึกเนี่ยมันสอนง่าย แต่ถ้ามันไม่อยากมา แล้วมันโดนเจ้านายมันบังคับมาเนี่ยโอ้โหนึกออกไหม น่าเอ็นดูเขาไงคือเขาก็ ฮ่านี่บ่เฮ้ย ฮ่านี่บ่เฮ้ย <laughs> ฮ่านี่บ่เฮ้ยอยู่นั่นแหละ เขาบอกเก็บโทรศัพท์นะคะมันเอาโทรศัพท์มาสามเครื่องเลย พอเก็บโทรศัพท์มาให้เครื่องนะเก็บเถอะ นึกกาว่าหายจากการเนี่ยนะ หนึ่งห้องนั้นก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพราะไม่คิดจะฝึก แต่คนที่ตั้งใจฝึกคือเอาเก็บเก็บเลย แล้วก็ตั้งใจฝึกจริงๆเอาไหนสี่ห้าวันนี่ลองไม่อยู่กับโทรศัพท์สิมันจะตายไหมอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ไม่มีโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ จริงไหมเพิ่งมีไม่นานนี่นา เออแล้วทำไมเราต้องมาเป็นทาสมันขนาดนั้นใช่ไหม ลองอยู่แบบไม่มีโทรศัพท์แล้วพวกเราอาจจะอุทานว่าโปโทธัมโมสังโฆแต่ มีความสุข <laughs> นะคะ ให้พวกเราไปยืนบนทรายร้อนๆ สองนาที ตอนเที่ยงวัน ทรายร้อนมากเลยเดินเท้าเปล่า แล้วเขาจะให้เงิน หนึ่งหมื่น เอาไหม ทรายนะแค่ทรายร้อนๆนะ เอาไหม สองนาทีเองอะ เหรอ พวกเธอนี่รวยเกินเนาะ ที่จริงมันน่าเอาไหม ไม่เอา รวยมากเหรอ มันร้อน แม้ก็ เอางั้นลดลงอ่ะนาทีเดียวอ่ะ นาทีเดียวให้สามหมื่น แบบนี้น่าเอาไหมคะ น่าเอาเนาะทนเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอางั้นครึ่งนาทีเอา เอาไหม สามสิบวิ นับหนึ่งถึงสามสิบได้สามหมื่นเอาไหม เออเนาะ ก็แค่ทรายอ่ะจริงไหม เขาก็นึกว่าเขาเซาหน้ากันแล้วกันนะ จริงไหม แต่อยู่ยากไหมคะ เราก็ อะไรของเราไปเนี่ยนะแต่สามหมื่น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 อย่างเงี้ยนะ เพราะมันร้อนอยู่ยากเนาะเอาต่อไปให้ยืนบนก้อนถ่านไฟที่ลุกโชนเนี่ย พอเหยียบปั๊บมันจะไหม้ เลยเนี่ย ให้ยืน สิบวิ ยืนแล้วนับไปหนึ่งสองสามเนี่ยนะ แล้วให้แสนหนึ่ง เอาไม่เอา เพราะมันทุกข์มากกว่ายืนบนทรายใช่ไม่ใช่ อ่าแต่ว่า ยืนบนทรายถึงจะอยู่ยากแต่เราก็ยังอยู่ได้ไหมคะ อยู่ได้เพราะสามหมื่นสามหมื่นเนี่ยนะ แต่พอก้อนไฟร้อนๆนี่มันทุกข์มากไหมคะ มันทุกข์ที่สุดเราจึงอยู่ไม่ได้จริงไหม ถ้าเขาอุ้มเราไปวางเนี่ย วางปั๊บเราก็กระโดดออกเลยจริงไหมคะเพราะนั้นภาวะสิ่งใดที่เป็นอยู่ยากเนี่ยเขาเรียกเป็นทุกข์ หรือเป็นอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยก็เรียกว่าทุกข์หนักจริงไหม อ้าวงั้นพูดไปเลยทุกข์แปลว่าเป็นอยู่ยากถ้ามันทุกข์มากๆมันก็เป็นอยู่ไม่ได้
ทุกข์แปลว่าเป็นอยู่ยากถ้ามันทุกข์มากมากเป็นอยู่ไม่ได
ถ้ามันทุกข์มากมากก็เป็นอยู่ไม่ได้เอาอีกสามรอบ
้ ทุกข์แปลว่าเป็นอยู่ยาก ถ้ามันทุกข์มากมากก็เป็นอยู่ไม่ได้
ก็เป็นอยู่ไม่ได้
ทุกข์แปลว่าเป็นอยู่ยาก ถ้ามันทุกข์มากมากก็เป็นอยู่ไม่ได้